กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับไอ้หนุ่มพลังม้าในเกมเนโกะนำโชคหรือว่า Lucky neko หรือว่าเกมแมวนั่นเองนะจ๊ะโอเคครับผมวันนี้ก็พกเงินมาที่สามร้อยบาทเดี๋ยวเราจะเริ่ม bet ที่หนึ่งบาทเลยแล้วกันนะครับผม ถือว่าลองไม้ไปก่อนนะโอเคแล้วก็ขอเตือนไปอย่างน้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับผมก็ไม่แนะนำมาเล่นนะจ๊ะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับโอเคแล้วก็วันนี้เล่นอ่าประมาณเที่ยงสี่สิบห้านะ เล่นใน Lucky เกม Lucky neko นะไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าโอเคแล้วก็อ่า วันนี้เล่นอยู่ในเว็บ Betflix หนึ่งศูนย์หนึ่งเช่นเคยนะ ก็ใครที่หาไม่เจอก็อยู่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะจ๊ะดูไปเรื่อยๆนะแล้วก็ขอไปตามกันนะ ไปตามในเว็บกันเลยนะครับผม เออคูณแปดนะ แล้ว Lucky neko ครับผมแมวทองจัดไปโอเคเรียบร้อย มาเรื่อยๆเลยครับผมมาเรื่อยๆเลยครับ ของคดีฮะ Lucky neko ช่วงนี้ ของคดีเจงบอกเลยบอกเลยฮะ เงินเท่าไหร่เนี่ย ร้อยเก้าจุดสี่บาทนะ โอเค เออคิวแตกฮะ ก็อย่ากอคลิปนะทุกคนดูไปเพลินๆนะครับผมดูไปเรื่อยๆนะ เค คิว ฮะโอ้โหคูณสองมาช็อตนี้เรียบร้อย แตกน้อยว่ะ แต่แตกนะ อือหือเออมาว่ะแมวทองมา มายาวๆเลยครับผม แมวทองมายาวๆเลยนะเออคูณแปดมาครับผม โอ้โหสวยจ้าบอกเลยช็อตนี้เออมา โอ้โหใบพัด มาเรื่อยๆเลยว่ะ เจกับเคนี่น่าแตกมากเลยนะดูเลยร้อยเก้าสิบสี่ครับผม เคกับ J นี่มายาวเป็นหางว่าวเลยเมื่อกี้ มาเต็มกระดานเลยแต่ไม่แตกให้นะ เค เค แตกฮะ ได้มาอีก หนึ่งจุดหก บาทนะครับผม วันนี้ยังไม่กล้าที่จะขยับเบ็ดนะทุกคน เออดูไปดิดูดิเห็นปะ ไม่ค่อยมาเลยนะจริงๆแล้วเล่นเบ็ดหนึ่งบาทเนี่ยโอเคมากเลยนะทุกคนเดี๋ยววันนี้จะลองเล่นเบ็ดหนึ่งบาทดูแล้วกันไม่ขยับเบ็ดเลย จะเล่นแค่นี้ก็พอฮะซูชิ ไอสลายห่อข้าวฮะแตกแล้วก็ซูชิกับใบพัดครับผม เรียบร้อย โอเค ก็สวยนะ ขออนุญาตสคริปต์เลยแล้วกัน หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสี่ บาทนะ เออ จีครับผม เออเรียบร้อย ยังไง ใบพัดก็แตกครับผม บอกเลยอย่างสวยฮะ โอเค ของเขาดีฮะ เคไปฮะ ไอ้เคขวานี่ไม่แตกเลยเหรอ เคขวานี่น่าแตกมากเลยว่ะ เออ เอแตกครับผม ยังไหลนะ ยังไหลอยู่นะ ตอนนี้ได้อีก สี่สิบจุดสอง บาทนะทุกคน ไม่ต้องรีบร้อนนะครับผม เล่นหนึ่งบาทก็แตกได้นะ ก็เสียวได้นะครับผม เล่นเบ็ดหนึ่งบาทก็เสียวได้นะครับผม เออ เจไหลฮะ ซูชิแตกไปครับผม เออ โคมไฟฮะ ซูชิ ซูชิจ๋ามาแล้วจ้า เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่มาเลยว่ะ แต่ไม่ต้องห่วงฮะ ไม่ต้องห่วงนะทุกคน เบ็ดหนึ่งบาท ตอนนี้เงินเรามีหกร้อยกว่าบาท ก็เท่ากับว่าเราเล่นหกร้อยตานะทุกคน เรามีให้เล่นหกร้อยตานะ เออ คูณแปดมาครับผม เบ็ดหนึ่งบาทก็เสี่ยวได้ บอกเลย เออ หกร้อยสี่สิบฮะ ตอนนี้เหลือเท่านี้ครับผม จริงๆมีตอนแรกมีหกร้อยกว่าบาท หกร้อยห้าสิบกว่าบาทอะ เราดู A ครับผม A ติดกัน ไม่แตกว่ะ A น่าจะหล่นมาอีกสองหน้านะ เออ มาครับผม เริ่มใบพัดปะรอดูใบพัดครับผม ใบพัดเยอะมาก บอกเลย ใบพัดเยอะมากช็อตนี้ขอแค่หล่นใบพัดมาอีก โอ้โห ไม่มาว่ะ โอเค เอ แตกฮะ เจ แตกตามครับผม เอ แตก เอ็ก ไหลต่อ เลขสิบไหลไปครับผม เออ ซูชิฮะ มาวะซูชิมาไหลต่อครับผม เรียบร้อยเลย เรียบร้อย super mega หกสิบบาทครับผม ก็ยังมา ก็ยังมา ก็มีครับผม อย่ากอคลิปนะทุกคน ดูไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวขอช็อตสุดท้ายช็อตเดียวฮะ เออซูโอ้โห มาว่ะ โอเค เรียบร้อย ช็อตนี้เรียบร้อยอีกฮะ เออ มาต่อนะครับผม แล้วแมวทองแตกมาโอเค เดี๋ยว เออโห มาอีก ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า บาทนะ โอเคครับผมก็ เออเราพกเงินมาที่ สามร้อยเนาะ แล้วก็ได้คืนมาประมาณ สองร้อย เกือบ สามร้อย นะครับผม โอเค ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมสำหรับ เบ็ดที่หนึ่งบาทนะ เบ็ดที่หนึ่งบาทก็เล่นได้นะทุกคน ก็สำหรับใครที่แบบได้เครดิตฟรีมาก็ลองไปเล่นดูนะครับผม ลองไปเล่นเนื้อเกมดูนะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเลยกันนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบไอ้หนุ่มพลังม้าก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์กดพิมพ์คอมเมนต์มาด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจ้าจะได้แบบไม่พลาดรับชมข่าวสารของไอ้หนุ่มพลังม้าต่อไปนะโอเค ไปแล้วนะครับผม ไปแล้วนะคะ โอเค บ๊ายบายจ้า